สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดส่อเตียงหักหนิงปณิตาเก็บตัวเงียบไม่ออกสื่อปมข่าวลือสามีขอหย่ายังได้รับความสนใจกับประเด็นนางร้ายขนเสื้อผ้าออกจากบ้านสามีที่หลายคนโยงมาที่นักแสดงและผู้จัดหนิงปณิตา ธรรมวัฒนะซึ่งเธอก็ได้ออกมาปฏิเสธไปแล้วก่อนหน้านี้และยังทิ้งท้ายอีกว่าหากกลับไปประเทศไทยเมื่อไหร่จะค่อยๆเคลียร์ประเด็นต่างๆตอนนี้ขอเลือกทำในสิ่งที่สำคัญก่อนซึ่งหนิง ปณิตาที่ยังคงแชร์ภาพเที่ยวพักผ่อนอยู่ที่ประเทศเกาหลีมีเพียงน้องนิรินลูกสาวกับคุณแม่ปิยมาศร่วมทริปด้วยแต่กลับไร้เงาสามีจินจรินทำให้ทั้งคู่ถูกจับตาความสัมพันธ์อย่างหนักนอกจากนี้ยังมีข่าวลือถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆล่าสุดกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงและถูกจับตามองอย่างมากเมื่อหนิงปณิตา ธรรมวัฒนะนักแสดงผู้จัดละครชื่อดังเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโพสต์ภาพและข้อความระบุว่าหนังสือมีสิ่งต่างๆหลากหลายให้ศึกษาทดลองอ่านดูก่อนที่จะตัดสินใจว่าน่าเบื่อบางครั้งสิ่งที่เราไม่เห็นประโยชน์และมองผ่านมันไปวันหนึ่งมันอาจจะมีค่าสำหรับเราแล้วในตอนจบก็จะรู้ว่าหนังสือประเภทไหนเหมาะกับเราที่สุดท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และส่งหัวใจให้นอกจากนั้นพบว่าแนนน้องสาวแท้ๆของหนิงได้เข้ามาส่งกำลังใจบอกว่าแล้วมันจะผ่านไปต่อมาได้คอมเมนต์ภาพที่หนิงลูกสาวและคุณแม่เดินจับมือกัน3คนโดยระบุข้อความบอกว่าบีบมือแน่นๆเลยซึ่งพบว่าชาวเน็ตอีกหลายคนเห็นด้วยและกดไลค์ให้เลยงานนี้ก็ไม่รู้ว่าข่าวลือต่างๆจะเป็นความจริงหรือไม่คงต้องรอให้เจ้าตัวมาชี้แจงด้วยตัวเองจะดีกว่าครับซึ่งจากวงในทราบมาว่าสาวหนิงกลับมาทำงานเงียบๆที่เมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่หลายคนเข้าใจว่ายังอยู่เมืองนอกแต่ไม่มีใครรู้เกี่ยวกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นว่าเจ้าตัวจะเอายังไงเพราะไม่มีใครอ่านความคิดได้ออกซึ่งหนึ่งในคนสนิทคนเดิมยังบอกด้วยว่าผู้จัดคนเก่งพยายามที่จะทำงานเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในความปกตินั้นสังเกตได้ว่ามีความผิดปกติซ่อนอยู่จากที่เป็นคนทำงานร่าเริงกลายเป็นเก็บตัวเงียบไม่พูดคุยกับใครถ้าไม่ใช่เรื่องงานต่างจากภาพที่พยายามแสดงออกว่ามีความสุข
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์
ขอบคุณครับ